ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา หลวงพ่อตอบปัญหา
พระสงฆ์ที่ท่านเดินบิณฑบาตนะเจ้าค่ะ ท่านจะสามารถสวมรองเท้าได้ไหมเจ้าคะเพราะว่าในสภาพปัจจุบันนี้พื้นที่บางแห่งไม่เหมาะสมที่จะเดินเท้าเปล่าเจ้าค่ะ
ตั้งแต่หลวงพ่อเนี่ยยังเล็กๆอยู่ ก็เห็นเวลาพระท่านออกบิณฑบาตกันเดินกันเป็นแถว ไปตามคันนาบ้าง <coughs> ไปตามทางเกวียนในหมู่บ้านบ้าง แล้วต่อมามีถนนรถยนต์ ก็มีการลาดยางมะตอยกันแล้วพระท่านก็เดินริมถนนไป เดินกันไปเป็นแถวออกบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านญาติโยมไปตามลำดับลำดับ แล้วสิ่งที่สังเกตชัดมาตั้งแต่เล็กก็คือพระท่าน ไม่ใส่รองเท้า ท่านถอดรองเท้า แล้วก็ออกบิณฑบาตนี่คือธรรมเนียม ของพระภิกษุในประเทศไทย คำถามที่ถามมาว่า พระนี่ จะต้อง ถอดรองเท้าบิณฑบาตตลอดไป หรือไม่ หรือว่าถ้าจะจำเป็นจะต้องใส่จะได้หรือไม่อะไรทำนองนี้นะ หลวงพ่ออยากจะให้ข้อคิดเอาไว้ คือวินัยประเภทนี้นะ ต้องคำนึงนะพวกเรา คำนึงถึงอะไร คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของบ้านเมืองด้วย เมื่อหลวงพ่อเล็กๆอย่างที่ว่ามาเมื่อ60 ปีที่แล้วนั่นน่ะ ดินในท้องนา ก็ไม่สกปรกเหมือนดินในปัจจุบัน ถนน แม้จะเป็นถนนประเภทที่ เป็นฝุ่นตลบไปหมดเพราะว่ามีแต่เกวียนเป็นทางเกวียน หน้าแล้งฝุ่นตลบ หน้าฝนเป็นโคลนเป็นลม แต่ถึงขนาดนั้น ถนนโคลนถนนฝุ่นอย่างนั้นก็ ไม่สกปรกด้วยสารพิษ เหมือนอย่างที่เป็นปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ ถนน คอนกรีตด้วย ถนน ลาดยางด้วยมีเยอะแยะหมด แต่ว่า บอกตรงๆเลยบางครั้งน่ะ ไม่กล้าถอดรองเท้าเดินทำไม สังเกตออกเลยถนนเส้นนี้ มีประเภทพวกสารเคมีตกค้างอยู่เยอะ เช่น แถบนี้เนี่ยขายยาฆ่าแมลง มีร้านขายยาฆ่าแมลงอยู่ แล้วเสร็จแล้ว ไอ้พวก ยาฆ่าแมลงที่หกหกหล่นหล่นอยู่ย่านนั้นมี พวกปุ๋ย ที่หกหกหล่นหล่นย่านนั้นมี รวมกระทั่ง ในย่านนั้นน่ะก็มีอู่ซ่อมรถมีไอ้พวกเศษเหล็กเศษอะไรอยู่ทิ้งๆเอาไว้ พร้อมจะตำเท้า เวลามีความจำเป็นจะต้องถอดรองเท้าเดินผ่านแถวแถวนั้น ก็ต้องบอกว่าไม่สบายใจเลย นี่ก็อย่างหนึ่ง และขณะนี้ เมื่อกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด เดินไปตามท้องนาก็พบอีกแหละ ในท้องนา ในท้องไร่ปัจจุบันนี้ พวกสารเคมีประเภทยาฆ่าแมลงและปุ๋ย ได้ เอาไปใช้กันในท้องไร่ท้องนามาก สารเคมีประเภทยาฆ่าหญ้า <coughs> สารเคมีที่มาใช้ฆ่าหญ้า ใช้กันมากใน บ้านเมืองไทยขณะนี้ในบริเวณเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นในการเดินไปตาม ท้องไร่ท้องนา เดินตามคันนาในปัจจุบันนี้ การไม่ใส่รองเท้ากำลังกลายเป็นความไม่ปลอดภัยต่อ สุขภาพต่อพลานามัยไม่ใช่เฉพาะของพระภิกษุเท่านั้น แต่เป็นความไม่ปลอดภัยแม้กระทั่งประชาชน ทั่วๆไป สิ่งเหล่านี้ กำลังคืบคลานมาเบียดเบียน สิ่งแวดล้อมของเราตามธรรมชาติให้เสียหายไป แล้วก็กำลังกลายมา คืบคลานมาบีบให้ทั้งพระให้ทั้งคนนั่นแหละ จะต้องละทิ้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามบางสิ่งบางอย่างไป เพราะ สภาพเป็นพิษ ที่เราปล่อยปละละเลยแล้วมันเกิดขึ้นเรามักง่ายแล้วมันเกิดขึ้น อันนี้ก็อย่าทำให้การบิณฑบาตในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน แต่ยังไงก็ตามขณะนี้ ที่พูดอยู่นี้ อาตมาเองเวลาบิณฑบาตก็ยังถอดรองเท้าบิณฑบาตอยู่นะอันนี้บอกก่อน ไม่ใช่มันจะมาชักชวนให้ ทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีและพระธรรมวินัยแต่ว่าชี้ให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตหากเกิดมีความจำเป็น ว่าจะต้องใส่รองเท้าด้วยเหตุแห่งจะมีสารเคมี จะมีวัตถุ สิ่งใดมาทำอันตรายให้กับเท้าเลยจำเป็นจะต้อง ใส่รองเท้าบิณฑบาตกันในอนาคตนั่นนะ ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง มาช่วยกันพินิจพิจารณาและก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะ อยากจะฝากเอาไว้ ทั้งในหน่วยงานของเอกชน ทั้งในหน่วยงานของรัฐบาลนั่นแหละ ใคร ที่มีหน้าที่ เกี่ยวข้องควบคุม เกี่ยวกับสารพิษ เกี่ยวข้องควบคุม เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดเกี่ยวข้องควบคุมกับไอ้พวกขยะ ที่มีเศษแก้ว เศษกระจกเศษโลหะ ที่มันจะบาดที่มันจะทิ่ม มันจะตำเท้าได้อะ ช่วยหามาตรการ ทำให้มันเคร่งครัดให้เต็มที่ด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะต่อไปในภายภาคหน้าแล้วล่ะก็ มันจะกระทบกระเทือนแม้แต่กระทั่งพระธรรมวินัย อีกประการหนึ่ง ที่อยากจะฝากกับญาติโยมชาวไทย ว่า เวลามองพระอย่ามองกันด้วยความจับผิด แต่ขอให้มองกันด้วยจิตเมตตา ในบ้านในเมืองเรานี้ขณะนี้ มีอุปกรณ์ที่ยั่วยุและส่งเสริมให้คนไทยทั้งแผ่นดิน เกิดนิสัยชอบจับผิดกันขึ้น แทนที่จะมองจะคิดกันด้วยจิตเมตตากลับมาจ้องจับผิดกันยกตัวอย่าง กันแล้วกันนะ ว่า เช้าขึ้นมา ถ้าเราฟังวิทยุแต่เช้าก็จะมีการวิจารณ์ข่าว และในการวิจารณ์นั้นส่วนมาก ก็เข้าทำนองที่ว่า ข่าวร้ายนะลงฟรี ข่าวดีๆนะต้องเสียตังค์ คือข่าวที่เอามาอ่านกันนั่น ไม่ค่อยมีข่าวสร้างสรรค์หรอก มีแต่ข่าวร้ายๆทั้งนั้น เมื่อมีแต่ข่าวร้ายๆมีแต่ เรื่อง ทำลายกันมันจะเป็นยังไงมันก็เลยเพาะนิสัยที่ให้จับผิดกัน ส่วนข่าวดีๆหนังสือพิมพ์ก็ไม่ค่อยอยากลง ต้องจ้างให้ลง วิทยุก็ไม่ชอบเอามาอ่าน ยิ่งในทีวีเขาด้วย ก็เลยถ้าใครดูทีวีแต่เช้ามันก็เลยกลายเป็นว่า ได้เห็นทั้งภาพที่ ไม่เป็นมงคล เสียงน่ะไม่เป็นมงคลอยู่แล้วเพราะเสียงจับผิดภาพก็เป็นภาพร้ายๆภาพประเภทจับผิดเข้ามาอีก ตกลงเป็นอันว่า ในเมืองไทยเราขณะนี้ ประชาชนคนไทยตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงที่ไม่เป็นมงคลตั้งแต่ต้นคือเสียงจับผิดเสียงจากการอ่านข่าวร้ายๆ และถ้าดูทีวีก็มีเสียง ที่ไม่เป็นมงคลและภาพที่ไม่ค่อยจะเป็นมงคลตามมาด้วยน่าสงสารนะคนไทย แล้วคนไทยทั้งประเทศก็กลายเป็นคนชอบจับผิดไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อ ว่าคนไทยทั้งประเทศขณะนี้ กำลังกลายเป็นคนจับผิดไปแล้วก็ อาตมาจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย เช้านี้ลองดูเลย ไปหยิบกระดาษมาแผ่น นะ หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง ดินสออีกแท่งหนึ่งปากกาอีกแท่งหนึ่งเนี่ย ส่งให้ลูกแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ยเอาละ เอาลูกที่ไม่ต้องลูกโตมายกไว้เอาตั้งแต่เล็กเลย เจ้าจุกเจ้าแกะเจ้าเปีย ลูกเอ้ย ช่วยเขียนให้แม่ชื่นใจหน่อยสิว่าแม่เนี่ยดีต่อลูกยังไง หรือแม่มีพระคุณต่อลูกไงคำว่าพระคุณมันอาจจะไม่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้ เอาว่าแม่เนี่ย ดีต่อลูกยังไง แล้วลูกเห็นว่าแม่เนี่ยน่ารักตรงไหนช่วยเขียนให้แม่ชื่นใจทีสิ นี่กระดาษนี่ดินสอปากกาเอาเลย เขียนมาสักหนึ่งหน้า เชื่อไหม ไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียลูกหลานเรานะอย่างนี้มันเขียนให้แม่มันชื่นใจได้อาจจะสัก2 บรรทัด3 บรรทัดเนาะ ไอ้จะให้ได้ตั้งหน้าเนี่ยอย่าไปหวังเลยมันนึกไม่ออก เพราะวิธีชมคนนี่ไม่เคยมีพ่อแม่ก็ไม่ได้สั่งสอนหนังสือพิมพ์ก็ไม่เคยสอนครูมันก็ไม่เคยสอน วิทยุทีวีก็ไม่เคยสอน ยิ่งข่าวเช้าๆอย่างที่ว่านั่นนะ ไม่เคยเลยได้ยินไอ้เรื่องชมนี่มีแต่เรื่องติเรื่องด่ากันนี่มันเป็นอย่างนี้ อ้าวให้ลูกเขียนเสร็จแล้วว่าแม่ดียังไง ช่วยเขียนให้แม่ชื่นใจหน่อย เฮ้อได้มา 2-3 บรรทัด คราวนี้เอาใหม่ ไปหยิบกระดาษอีกแผ่นนึงลูกเอ้ย เจ้าเห็นว่าแม่เนี่ยไม่ดีกับเจ้ายังไง อยากจะให้แม่นะแก้ไขปรับปรุงยังไงช่วยเขียนมาให้แม่หน่อยสิ เอาส่งไปให้อีกแผ่นนึง ไปลองดูเชื่อไหมว่า เดี๋ยวถ้าไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียบอกแม่ขออีกแผ่นหนึ่งเหอะ แค่แผ่นเดียวมันน้อยไป ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียลูกหลานเราวันนี้ ลูกหลานไทยวันนี้ มันคุ้นต่อการจับผิด มันไม่คุ้นต่อการจับถูก ความถูกต้องความดีงามของคนเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครชี้แนะให้ดู มีแต่ชี้แนะว่าคนโน้นเสียยังไงคนนี้เลวยังไง เมื่อ เป็นอย่างนี้เข้าลูกหลานเราลูกหลานไทยวันนี้จึงเป็นนักจับผิดตัวยงไปซะแล้ว เริ่มต้นมนุษย์จะจับผิดใคร จับผิดคนใกล้ตัวสิ เพราะฉะนั้นพ่อแม่นั่นแหละ จะถูกลูกจับผิด ในขณะที่เมื่อก่อนโน้น ก่อนจะนอนน่ะเด็กเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วอาตมาก็ถูกฝึกมาก่อนจะนอนน่ะเหรอ โน่นแน่ ลูกเอ้ย มาสวดมนต์ไหว้พระกับแม่แล้วค่อยนอน พอสวดมนต์ไหว้พระเสร็จอ้าวกราบเท้าคุณแม่กราบเท้าคุณพ่อ หรือถ้าคุณปู่คุณย่าอยู่ด้วยไปกราบเท้าปู่กราบเท้าย่าไปขอพรท่าน แล้วท่านก็ให้พรเพราะซะด้วย เมื่อเช้านี้ ย่าตักบาตรพระมาห้าองค์ ด้วยบุญที่ย่าตักบาตรให้อายุพระให้อายุพระศาสนา ให้หลานย่าอายุยืนยืนนะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ เราก็สาธุกราบท่านแล้วเราก็ไปนอน กราบเท้าแม่แม่ก็บอก วันนี้ แม่ไปวัดมา ไปทำบุญเสร็จนั่นแหละไปกับย่านั่นแหละ กลับมา ก็เลยถือโอกาส ซื้อปลาปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตเป็นทาน ด้วยกุศลผลบุญนี้ ให้ลูกแม่ ให้อายุมั่นขวัญยืนอุบัติเหตุเพศภัยอย่าได้ไปเจอเลยนะลูกนะ เราสาธุแล้วเราก็กราบเท้าท่านแล้วเราก็ไปนอน เมื่อ 50-60 ปีคนรุ่นโน้นนะรุ่นโน้นนะรุ่นไหนก็รุ่นอาตมานี่แหละ ก่อนนอนก็ยังได้ยินเสียงเพราะๆอย่างนี้ ยังได้ยินเสียงให้พรเดี๋ยวนี้ลูกหลานไทย ไม่เคย ได้เสียงชวนจากพ่อแม่ให้ไปกราบพระก่อนนอน ไม่ได้ยินเสียงให้พรจากพ่อแม่ ก่อนนอน เพราะฉะนั้นลูกหลานเราวันนี้ ลูกหลานไทยวันนี้ ชมคนไม่เป็น ให้พรคนไม่เป็นสรรเสริญกันไม่เป็น เป็นแต่จะจับผิดกัน เป็นอยู่อย่างนี้ และมันระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง จากจับผิด พ่อแม่ที่อยู่ในบ้าน จับผิดคนใช้ที่อยู่ในบ้านจับผิดพี่พี่น้องๆกันเอง หนักเข้าพอไปถึงโรงเรียนก็จับผิดครู จับผิดเพื่อน หนักเข้าหนักเข้าเมื่อโตขึ้นมาอีกอ่านหนังสือพิมพ์ก็คล่องดูทีวีก็คล่องฟังเสียงก็ชัด เป็นไงก็เริ่มติ ผู้บริหารบ้านเมืองหนักเข้าหนักเข้าลามไปทั้งติพระจับผิดพระเอาเหอะ ถ้าปล่อยสภาพอย่างนี้ต่อไป ไม่ต้องมีใครมาทำอันตรายอะไรประเทศไทยหรอก เราแค่จับผิดกันเองติกันเองบ้านเมืองก็พอจะลุกเป็นไฟได้แล้ว ไม่ต้องใครมาทำอะไรเรา เพราะฉะนั้นนะ ฝึกกันใหม่ ย้อนกลับมาใหม่ ตั้งแต่เช้าขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระก่อน แล้วก็ชักชวนกันทำบุญตักบาตร ชักชวนกันประกอบคุณงามความดี กินข้าวเสร็จ ไปทำงานถึงที่ทำงาน นายจ้างก็อย่าจับผิดลูกน้อง ลูกน้องก็อย่าจับผิดนายจ้าง แล้วช่วยกันทำงานไป ขณะทำงาน เพื่อนก็อย่าจับผิดเพื่อน มีอะไรจะแนะนำสั่งสอนตักเตือนกันได้ก็ว่ากันมา เสร็จงานกลับบ้านก็ ถ้าผิด พ้องหมองใจขาดตกบกพร่องอะไรก็อย่าโกรธกันนะเพราะว่าล้วนแต่จะทำงานให้ดีทั้งนั้นแหละ ถ้า ล่วงล้ำก้ำเกินก็ขออภัยเนี่ยและให้จบกันแค่วันนี้อย่าให้ความขุ่นใจข้ามคืนไปเลยนะ ลาจากกัน ที่ทำงานแล้วก็กลับบ้าน อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาเสร็จก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ให้พรลูกให้พรหลานก่อนนอน เราย้อนกลับมาทำสิ่งที่ดีงามอย่างนี้ แล้วบ้านเมืองไทยจะได้ไม่ต้องมีแต่ เรื่องรกหูรกใจอย่างที่เป็นอยู่ แล้วไฟไม่ว่า จะไฟเหนือไฟใต้ จะไฟ รัฐวิสาหกิจไฟอะไรต่ออะไรมันจะค่อยๆหมดไปเองนะอย่าจับผิดกัน เมื่อเราไม่จับผิดกันมันก็จะตรงกันข้ามคือหัดมาจับถูก จับความดีซึ่งกันและกัน เมื่อนั้น ลูกจะเห็นคุณพ่อแม่ สามีจะเห็นคุณ ภรรยาภรรยาจะเห็นคุณสามี ฆราวาสจะเห็นคุณของพระ พระก็เห็นคุณของญาติโยมที่ได้อุปการะให้ข้าวปลาอาหาร ทำให้มีเรี่ยวแรงปฏิบัติธรรม ญาติโยมก็เห็นคุณของพระ มาเป็นเนื้อนาบุญให้มาเทศมาสั่งสอนให้รู้บุญรู้บาปเลยปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับเรา มองกันด้วยจิตเมตตาอย่างนี้ แล้วเรื่องว่า พระจะ ใส่รองเท้าบิณฑบาตเพราะว่าเกิดไอสารเคมีย่านนั้นมันเยอะเหลือเกิน ขืนไม่ใส่รองเท้าแล้วเท้าได้พังกันแน่ก็ มาถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครมานั่งจับผิดพระ แต่ว่าตอนนี้นะช่วยกันล้างถนนให้ดีนะก็หลวงพ่อหลวงพี่จะได้บิณฑบาตกันสบายหน่อยไม่เดินกระย่องกระแย่ง แล้ว ได้บุญด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ พระก็ เป็นเนื้อนาบุญให้กับโยมโยมตักบาตรก็อิ่มใจ พระได้ข้าวปลาอาหารมาไม่ต้องเดินกระย่องกระแย่งฉันเสร็จเรียบร้อยมีแรงดีก็ไปศึกษาพระไตรปิฎก แล้วก็มาเทศให้โยมฟังอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะดี